ได้ปะ มาลองดูกันครับ ไปเอาจระเข้มันไปเอาจระเข้มันก่อนไปเอาโอ้โหโคตรแรง โอ้โหนิดเดียว ลืมไปเลย เออโรเออกอดอยู่นี่ บ่ได้นะสิ ไปครับไปครับ ไปครับอาจจะชนะอาจจะชนะ position ไม่เหมือนเดิม เราแก้ไขได้ด้วย position เออมันติดกาแก้กันเพียบเลยโอ้แม่งจาก stun เออสวยสวยดิเออสวยแรงที่สุดเหรอแรงที่สุด แรงที่สุดปะ มีดูหรือเปล่าเออเออกอดพี่อยู่กับผมอะเชิญพี่หาไปเลย เราต้องเก็บอีก เขาน่าจะขยับปะคือถ้าเมื่อกี้เขาแพ้เขาย้ายเออกอดแน่เลย โอเคเขาย้ายเออกอดอ๋อมันอยู่นี่พี่นี่พี่นี่พี่บ้าหรือเปล่าพี่มันอยู่กับผมนี่ <laughs> มันอยู่กับผมพี่คอนเทนต์อะไรผมเลยถามไงว่าพี่มีดุ๊บหรือเปล่า พี่บ้าหรือเปล่า มันอยู่กับผม พี่จะมาขายอะไร